ฉะนั้นท่านซึ่งเป็นผู้สอนคนอื่นจะไม่สอนตัวเองหรือเมื่อท่านเทศนาว่าไม่ควรลักทรัพย์ตัวท่านเองลักหรือเปล่าท่านผู้ที่สอนว่าไม่ควรล่วงประเวณีตัวท่านเองล่วงประเวณีหรือเปล่า ท่านผู้รังเกียจรูปเคารพตัวท่านเองปล้นวิหารหรือเปล่า ท่านผู้โอ้อวดในธรรมบัญญัติตัวท่านเอง ยังลบหลู่พระเจ้าด้วยการประพฤติผิดธรรมบัญญัติหรือเปล่าเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนต่างชาติพูดหยาบหยามต่อพระนามของพระเจ้าก็เพราะท่านทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์ไสวนะคะเชิญค่ะ เสียงอาจารย์
เจ้าอวยพรพี่น้องครับ
โอเค
ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผมไหมครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเสียงมาแล้วค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องอางนะครับที่ช่วยอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าครับก่อนอื่นผมอยากให้เราสงบใจนะครับ ถวายสาธุการแด่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์อย่างยิ่งสำหรับเช้าวันบริสุทธิ์วันนี้ที่พระองค์ทรงปลุกหูของเราทั้งหลายให้ตื่นขึ้นมา เพื่อฟังถ้อยคำที่พระองค์ทรงสอนขอบคุณพระองค์ถ้อยคำของพระองค์นั้นทรงพลานุภาพใหญ่ยิ่งสูงสุด พระองค์เจ้าข้า คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆทั้งสิ้นแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูกและสำคัญยิ่งคือสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วยพระเจ้าขอพระองค์ทรงเบิกตาข้าพระองค์ที่เห็นสิ่งอัศจรรย์จากพระวจนะคำของพระองค์ในวันนี้และขอพระคำของพระองค์นั้นเป็นฤทธิเดชที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นคนของพระองค์เพื่อคนทั้งหลายจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ผ่านชีวิตของเราด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้สำหรับ หัวข้อนะครับผมตั้งชื่อว่า ผมตั้งชื่อนะครับว่า ความประพฤติ นะครับความประพฤติที่ดี เสียงดังกว่าคำสอนที่ยอดเยี่ยม ความประพฤติที่ดี ความประพฤติที่ดีเสียงดังกว่าคำสอนที่ยอดเยี่ยมนะครับ ขอบคุณพระเจ้า เราเองนะครับ เรา เรามาเป็นคริสเตียนนะครับพระวจนะคำของเจ้าให้เรารู้ว่าพระวจนะคำของเจ้าในทุกเช้าพระเจ้าพูดกับเรา พูดกับเราสอนเรานะครับที่เราอ่าน เราฟังถ้อยคำของพระเจ้าเวลาเราอ่านนี้เรามักถึงเวลาเราอ่านพระวจนะคำของเจ้าเราจะนึกถึง คนนู้นคนนี้จะนึกถึงคนอื่นมากกว่านะครับ เวลาพระวจนะคำของเจ้า ชมหรือว่าเป็นอะไรที่โอ้พูดแตะใจนะครับเราก็รู้สึกว่าประทับใจวาบหวามนะครับใจ ใจเล่าร้อนภายในตื่นเต้นมากเลยแต่บางทีมีบางถ้อยคำที่ตำหนิติเตียนแล้วครับ ว่ากล่าวสอนสอนเจ็บๆเลยครับ บางทีเราบอกเรามองไปหาคนอื่นนั่นใครนะใคร นะครับดังนั้นขอให้รู้ว่าพระคำของเจ้านะครับพูดกับเรา เราไม่ต้องโฟกัสคนอื่นเลยไม่ต้องเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสที่คนอื่นนะครับเราก็ผ่านพระพรผ่านชีวิตของเราตรงนั้นเสียดายมากเลย นะครับ ซึ่ง การที่จะมีใครตำหนิติเตียนเราได้นี่ผมบอกให้เวลาเพื่อนเราแม้แต่คนที่ใกล้ชิดเตือนเรานี่โอ้ <laughs> เรามีอาการนะครับส่วนใหญ่เป็นแบบนี้โดยเฉพาะศิษยาภิบาล <laughs> และพวกผู้ที่ ผู้ที่เป็นผู้นำแกนนำหรือว่าเป็นผู้มีความรู้มาก นะครับสอนคนอื่นเยอะเวลา คนอื่นมาสะกิดนิดหน่อยนี่เรารับไม่ได้นะครับมีอาการขึ้นมาทันทีพี่น้องครับ การรับพระพรก็คือรับเอาทุกสิ่งที่พระวจนะคำของเจ้าเตือนเรา เราสังเกตเราเช็คดู ถ้าเราต้องปรับปรุงแก้ไขเราก็จำต้องจำนนต้องยอมเริ่มจากข้อยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เราเองนะครับก่อนหน้านี้จริงๆเป็นคำสอนวันเสาร์นะที่พูดถึงว่าเราเองอะนะครับบอกว่าที่ที่เราเป็นคริสเตียนเราเป็นประชาชาติของพระเจ้า พระเจ้าทรงแยกเราให้มาเป็นผู้บริสุทธิ์เราเป็นผู้ที่พึ่งในพระเจ้าและโอ้อวดพระนามของพระเจ้ารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าและเรานี่สามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้เป็นคนนำทางของคนตาบอด <laughs> นะครับและเราเป็นเกลือเป็นความสว่างของโลกนี่คือสิ่งที่เรารับรู้นะครับแต่สิ่งเหล่านี้การรับรู้ของเราเป็นเพียงคำสอนของศาสนาคริสต์ หรือ เป็นความสัมพันธ์ ที่พระเจ้าผูกพันเรา ให้มารับคำสอนของพระองค์เพื่อคำฟังคำเตือนสติคำตักเตือนว่ากล่าวให้เราปรับปรุงแก้ไขใหม่ นะครับสองท่าทีนี้ถ้าเรา รับเพื่อเป็นคำสอน นะครับรับรู้ที่สติปัญญาที่สมอง แต่ กับอีกภาพหนึ่งคือ พระเจ้าเตือนเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยช่วยให้ลูกกลับใจใหม่ให้ดำเนินชีวิตใหม่กับพระองค์ด้วยพี่น้องครับ ความต่างกันระหว่างศาสนาคือคำสอน แต่ไม่มีฤทธิ์เดชนะครับสอนยังไงนี่คนก็เป็นอย่างนั้นนะคือส่วนใหญ่เป็นการตำหนิติเตียนว่ากล่าวคนอื่นนะครับแล้วตัวตัวเรานี่เต็มเต็มเลยนะครับแต่ความสัมพันธ์พี่น้องครับคือการรับเอา สิ่งที่พระเจ้าตักเตือนว่ากล่าวมาปรับปรุงแก้ไขชีวิตเรานะครับดังนั้นถ้อยคำเหล่านี้ไม่ใช่คนอื่น นะครับเมื่อเรารับจากพระเจ้าพระเจ้ากำลังพูดกับเราพูดกับเราเพื่อให้เราปรับปรุงแก้ไข ฉะนั้นท่านเป็นผู้สอนคนอื่นไม่สอนตัวเองหรือ นี่คือ กำลังบอกว่า เราควรจะดูแลตัวเองเอาใจใส่ตัวเองด้วย นะครับด้วยคำสอนเหล่านี้ เมื่อท่านเทศนาว่าไม่ควรลักทรัพย์ท่านเองได้ลักหรือเปล่าพี่น้องไม่ใช่ลักธรรมดา เราเทศนานะครับนั่นคือ การที่เราบางทีเราขโมยเลยการขโมยในที่นี้แทนที่คนอื่นจะรับพระพรนะครับเราไปกีดกั้นพระพรคนอื่นนั่นก็คือส่วนหนึ่งของการลักขโมย และการที่เราเองนะครับ เราเองใช้สอนสอนคนอื่นนะครับแต่ตัวเองไม่มีกำลังประพฤติแล้วก็มองแต่คนอื่น ว่าคนนู้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้พี่น้องขอพระเจ้าเมตตาเรา เพราะว่า ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราข้อยี่สิบสองท่านผู้สอนว่าไม่ควรล่วงประเวณีท่านเองล่วงประเวณีหรือเปล่าพี่น้องเราประกาศบนธรรมาสน์นะครับแล้วบางทีทำการอัศจรรย์หมายสำคัญมากมายจริงๆแล้วเสร็จแล้ว จบลงยังไงรู้ไหมบางที เราพยองนะครับโดยเพราะผู้นำผู้รับใช้ศิษยาภิบาลนะครับก็ดีเลยนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาเราไม่ใช่หมายถึงว่าการที่เราสอนคนอื่นไม่ดีแต่ผมหมายถึงว่าให้เราดูแลตัวเราเองพิเศษและสิ่งที่สำคัญคือขอพี่น้องพี่น้องครับต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้สำหรับผู้นำผู้รับใช้นะครับ ที่จะเขาจะหลุดพ้นจากการล่วงประเวณีเหล่านี้ ศิษยาภิบาลหรือผู้รับใช้เพื่อนผู้รับใช้ที่ผมรู้จักนะครับ บางท่านก็ทำงานโอดได้ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับแต่มีช่วงหนึ่งซึ่งเขาพลาดไปนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้คือไม่ใส่ใจตัวเองนะครับสอนคนอื่นคนอื่นแต่ไม่ดูแลใส่ใจตัวเอง อ ที่ผมได้พบบางที ที่รู้จักนะครับ ท่านถึง ติดคุกนะ นะครับข้อหาล่วงประเวณีพี่น้องตรงนี้ พระเจ้าเมตตาด้วย การสอนคนอื่นมากๆไม่ได้หมายความว่าตัวเราจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ ขอพระเจ้าเมตตานะครับและผู้ที่รังเกียจรูปเคารพตัวเองทั้งต้นวิหารของพระเจ้าหรือเปล่า ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราบอกว่า รูปเคารพเรามักจะมองถึงสิ่งที่เป็นรูปปั้นสิ่งที่เป็น สิ่งที่อยู่ภายนอกนะครับบอกเงินเป็นรูปเคารพเกียรติแต่สิ่งที่สำคัญคือบางทีความหยิ่งพยองของเราอ่ะ การที่เราตั้ง ตั้ง ตั้งธงไว้ว่าต้องแบบนี้อย่างนั้นบางครั้งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นรูปเคารพสำหรับเรานะ ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยนะครับที่เราพร้อมที่จะเคลื่อนไหวตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือมีความยืดหยุ่นบ้างนะ หรือไม่ใช่ว่าไม่มีระเบียบไร้ระเบียบเลยก็ไม่ใช่แต่ที่สุดคือพระเจ้าจะทรงพูดเราพระเจ้าจะบอกกับเราในหลายเหตุการณ์บางทีมันไม่ใช่ถูกใจเรานะ บางทีมันฝืนความรู้สึกของเราทำให้ดูเหมือนกับว่าเราพลาดจากสิ่งที่เรายึดเขาไว้เรื่องระเบียบวินัยซึ่งเราสอนคนอื่นเราต้องยึดเขาไว้แต่บางครั้งพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าปักธงเป๊ะเลยนะครับมันนั่นคือ นั่นคือเป็นกฎเกณฑ์หรือว่าสิ่งที่เป็นกลายเป็นรูปเคารพไปนะครับดังนั้นเราบอกรังเกียจรูปเคารพบางทีตัวเราเองปล้นปล้นทั้งโบสถ์เลยนะครับพระเจ้าเมตตาท่านผู้โอ้อวดธรรมบัญญัติท่านเองก็ยังลบหลู่พระเจ้าในการประพฤตินะครับ เราพูดถึงสิ่งที่ การกระทำว่าคุณต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วเรารู้พระคัมภีร์มากเลยแต่กลับกลายว่า เราไม่สามารถทำซึ่งก็ไม่ต่างไม่ได้แตกต่างกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับดังนั้นมันกลายเป็นความว่างเปล่านะครับเมื่อเรารู้เราไม่ประพฤติเราไม่ได้ทำตามนั้นมันเป็นความว่างเปล่าภายในนะครับไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยก็ไม่ต่างกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า นะครับเหมือนกับคนที่อยู่ในความมืดแต่ข่าวดีครับพี่น้องข่าวดีข่าวประเสริฐของพระเจ้าเป็นเรื่องของฤทธิเดช ความเป็นความสว่างที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้สอนเราให้กระทำเราทำไม่ได้นะครับการกระทำกฎบัญญัติศาสนาสอนให้ทำคุณต้องทำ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 แต่ข่าวประเสริฐ พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายแล้วข่าวดีนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตเราดังนั้นไม่ว่าเราจะสอนคนอื่น โดยความสัมพันธ์เมื่อเราสัมพันธ์กับเจ้าเราสามารถที่จะดำเนินตามคำสอนที่เราสอนคนอื่นได้ด้วยเมื่อเราเทศนา พระเจ้านะครับในความสัมพันธ์นี้เมื่อสอนเรานมัสการพระเจ้าเรามาเรามาสำรวจตัวเราเองเรานมัสการพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะให้เราดำเนินชีวิตตามที่เราสอนตามที่เราเทศนาตามที่ เราได้บอกกล่าว พี่น้องครับนั่นคือความสัมพันธ์ความแตกต่างดังนั้น การประพฤตินะครับ เกิดจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าการประพฤติตามธรรมบัญญัตินะครับ ตาม ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเกิดจากความสัมพันธ์นะครับไม่ใช่การท่องบทบัญญัติ เพราะพระคัมภีร์เขียนว่าคนต่างชาติพูดเหยียดหยามต่อพระนามของพระเจ้าก็เพราะเรา พี่น้องขอพระเจ้าเมตตาและขณะเดียวกันเราประกาศแล้วคนต่างชาตินะครับยกย่องพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้านะครับ ให้เกียรติพระนามของเจ้าก็เพราะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพี่น้องที่เรามาปลุกรุ่งอรุณหลายท่านนะครับที่ได้รับใช้พระเจ้าจนทำให้คนขี้เหล้าอยู่ข้างถนนครับลุกขึ้นมากลายเป็นศิษยาภิบาลรับใช้ได้เกิดผลแล้วมีคนหลายคนที่กลับใจใหม่บังเกิดใหม่ติดสนิทกับพระเจ้านี่แหละคนทั้งหลายยกย่องพระเจ้าเมื่อเรา ผูกพันกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะครับตามแอลวันนี้ แอลหนึ่งนะครับ สอนตนเองให้สอนคนสอนคนอื่นให้สอนตัวเองด้วยนะครับ แอล หนึ่งข้อหนึ่ง แอล หนึ่งข้อสอง แอล หนึ่งข้อสองนะครับ ให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า นะครับพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แอล หนึ่งข้อสาม แอล หนึ่งข้อสามนะครับ ให้เรายกย่องนมัสการสรรเสริญพระเจ้าให้เป็นชีวิตจิตใจของเราครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ความประพฤติที่ดีเสียงดังกว่าคำสอนที่ยอดเยี่ยมนะคะ วันนี้ พระวจนะคำของพระเจ้า ได้ส่งคำถามมายังเราทั้งหลายนะคะ เป็นคำถามที่เหมือนกระจกสะท้อนชีวิตของเรา สะท้อนการประพฤติของเราเองนะคะ มีคำว่าหรือเปล่าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดด้วยกันนะคะ หมายความว่าพระวจนะธรรมกำลัง สอนให้เรา มองตัวเราเองนะคะ ว่า เมื่อเราพูดสิ่งใดออกไป เมื่อเราสอนสิ่งใดออกไป ให้เป็นกระจกที่จะสะท้อนชีวิตของเราและท่าทีของเรานะคะ สิ่งสำคัญที่อาจารย์สวัยได้บอกไว้ก็คือ การประพฤติเป็นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านะคะ ถ้าเราสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้องนะคะ เราก็จะประพฤติอย่างถูกต้อง ขอบคุณพระเจ้าค่ะ และช่วงเวลาสุดท้าย ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดสุเกียรตินะคะ เชิญค่ะ
ครับ บริบทนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็พูดถึงชาวยิว พี่ชายเรา นะครับรุ่นพี่เราเนี่ย ชาวยิว อ้างว่า ชาวยิวชาวยิวอ้างว่ารู้เรื่องพระเจ้า แต่ก็เป็นคนบาป นะครับโรมบทที่สอง ยี่สิบเอ็ด กล่าวอย่างชัดเจนว่า นะครับสอน ว่าอย่า สอนว่าอย่าแต่ทำ นะครับคำสอนในเช้าวันนี้และถึงพรุ่งนี้กำลังพูดถึงอิสราเอลแท้ นะครับไม่ใช่อิสราเอลที่เกิดจาก พ่อแม่นะเกิดด้วยฝ่ายเนื้อหนัง นะครับข้อยี่สิบสี่นี่ <clears throat> ดีมากนะครับ คนหมิ่นพระเจ้าเพราะเรา นะครับคนรอบข้างเนี่ยดูเราอยู่ ภรรยาดูเราอยู่ ลูกดูเราอยู่แม้แต่แม่ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าดูเราอยู่ นะครับตัวเราเนี่ยจะเพิ่มความเชื่อให้แก่คนรอบข้างได้เนี่ยไม่ใช่คำพูดแต่คือพฤติกรรมเขาดูเราอยู่ นะครับคนไม่เชื่อพระเจ้าแม่เราเนี่ยดูเราอยู่ เขาจะเชื่อพระเจ้ามากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา อาเมนไหม นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับและนี่คือเหตุที่เปาโลเขียนหนังสือกาลาเทีย นะครับโต้ ชาวยิวที่เอาความเชื่อมาผสมกับธรรมบัญญัตินะครับข้อสิบห้า สิบหกชัดเจนที่บอกว่า นะครับการถือพิธีสุนัต หมายถึงว่าปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเนี่ยหรือไม่ ไม่สำคัญ แต่การถูกสร้างใหม่นั้นสำคัญคือฝ่ายวิญญาณจิต นะครับข้อสิบหกบอกว่าสันติสุข และพระกรุณาจงมีแก่ผู้ถือกฎนี้ก็คือกฎฝ่ายวิญญาณอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสุรขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่านเราสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนแต่คนที่แสวงกับพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆทั้งสิ้นอวยพรแก่ผู้ที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพในทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรและปีนี้เป็นปีที่พระหัตถ์ของพระเจ้าเหยียดออกมือเหนือเราทั้งหลายและเราทั้งหลายจะรับการทวีคูณซึ่งมาจากพระเจ้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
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 พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ทุกท่านที่เป็นทีมงานใหม่นะคะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้า
พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
ค่ะ